มาฮะลูกค้าสามตันตัวนี้ ที่ผมโพสต์ไปนะครับผมแล้วก็ที่บอกไปนะครับผมราคามันถูกมากได้มาแค่สามตัวใครอยากได้ราคานะครับผมแสนเท่าไหร่นี่แสนแสนต้นเองผมจำไม่ได้ละอย่าว่า อย่างงู้นอย่างนี้ผมเลยครับบางที มันจำเยอะมากจำไม่หมดมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ดูเป็นตัวลิเธียมด้วยนะ ตัวเนี้ยเป็นแฮนด์พาเลทยืนขับลิเธียมโคตรแรงอ่ะ นี่มันโชว์โชว์การวิ่งด้วย ห้าจุดหก ห้าจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมไวมากนะ เห็นไหม แต่จริงๆแล้วมันก็จะไม่ไวเท่าตัวตัวใหญ่ที่มันราคาแพงกว่านี้นะครับจะมีสามตันแล้วมีสองตันห้าด้วย ถ้าตัวใหญ่ที่สเปคมันแรงกว่านี้มอเตอร์มันก็จะแรงกว่านี้ครับเพราะว่ามีลูกค้าบางท่านเอ๊ะทำไมตัวนี้มันมันเบากว่าเจ้าตัวที่เขามี แต่ไปดูตัวที่เขามีแล้วราคามันมันแพงกว่านี้เยอะนะครับผมแสดงมอเตอร์มันใหญ่ทาง HELI ก็มีเหมือนกันนะอ้อย ซี บี ดี สามสิบ เจ ตัวลิเธียม มามาให้มาดูเข้ามาเลย มาจิ้มดูตรงนี้ให้หน่อย นี่คือสเปคของมัน เห็นไหมครับ ซี บี ดี สามสิบ เจ ยกได้ สามพัน กิโลก็คือ สาม ตันนี่ถ้าเป็นขีด อาร์ แอล ไอ อ่ะตัวไหนที่มันมีรหัส แอล ไอ เนี่ยส่วนใหม่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นลิเธียมอ่าแต่ถ้าไม่งั้นมันก็จะมีสติ๊กสติ๊กเกอร์ติดกับตัวรถอยู่แล้วแล้วเป็นลิเธียมแล้วก็แบตเตอรี่ก็ ยี่สิบสี่ โวลต์ นี่เรามาเปิดดูกล่องลิเธียม นี่กล่องลิเธียมส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ขยับอะไรไม่ได้เลย เห็นไหมฮะ เพราะว่าทาง HELI เองเขาก็จะไม่ให้เราขยับอะไรทั้งนั้นอะนะครับเพราะว่าถ้าขยับไปแกะไปเกิดอะไรนะครับเขาก็ชอบหาว่าลูกค้าไปทำพังแล้วก็ไม่ไม่เคลมประกันให้กับเราเนาะแต่ทางที่ดีครับลูกค้ามีหน้าที่ใช้ใช้ไปเถอะครับแค่อย่าให้มันมีฝุ่นมีหนูเข้าไปเลยแค่นั้นเองนะครับส่วนระบบข้างในอ่ะเดี๋ยวมันมีคอมพิวเตอร์ตรวจเช็คได้อยู่แล้วแหละยังไงก็ติดต่อมานะครับผมเจ้ารุ่นนี้ ซี บี ดี สามสิบ เจ เอาไปเลยครับแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับผมไม่ถึง สองแสน มาช้าก็หมดนะครับผมอย่างที่บอกมีเข้ามาแค่สามตัวเท่านั้นนะครับบางนาตราดกมสิบแปดนะครับผมไม่อยู่ในป่าไม่อยู่ในหลืบอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับโอ้รถโล่งแล้วแต่กี้น่าจะรถติดนะฮะแล้วก็พุทธมณฑลสายสองตรงสมาคมชาวปากใต้ก็ไปดูตรงนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ทางให้ดีไลน์เข้ามาทาง MultiX Thailand เราก่อนแล้วกิ้งก้างเข้ามาก่อนว่าของในตัวเนี้ยจะมาดูมันอยู่ตรงไหนกันแน่บางทีมันของมันมีน้อยมันจะอยู่สาขาไม่เหมือนกันนะครับผมยังไงกราบขอบคุณครับลูกค้า